เสียงกี่ขั้นครับบัดนี้ครับ มาฟังเสียงนางฟ้านางฟ้าของเรา ยังบ่ล่างนะครับ เดี๋ยวขอล้างก่อนแต่อยากให้ลูกค้าฟังเสียงก่อนนะครับ เพื่อความเร้าใจครับ มาพ่อถ่ายเองทีนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนใส่เกียร์ มาฟังเสียงนะครับ มันเครื่องยังนิ่มนะครับ นี่แหละครับก็เสียงของแท้ครับเสียงของแท้ ระวังมือลูกระวังมือ โอ้ ตัวซอยก็หลายหลายครับเซเว่นเทมันไม่ต้องไม่ต้องเร่งขึ้นเต็มลูก เออให้ลูกค้าฟังเสียงนิ่มๆสิ อ่าฟังเสียงนะครับ เบานิ่มครับเบานิ่มครับ โอ้ยหวานปานน้ำผึ้งครับ หวานปานน้ำผึ้ง อ่า เดี๋ยวทดลองเกียร์ระบบเกียร์นิดนึงนะครับ มาเซเว่นจะมาถ่ายมาถ่ายตอนพ่อขับหน่อยมา เอาเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้เบรกขึ้นดีตัวนี้ เบรกหัวซักหัวขวมเขาเลยครับ เกียร์ถอยครับเกียร์ถอย เบรกดีนะครับเบรกดีมาเกียร์สองเกียร์สองหน่อย
พ่อเจ็ดสาม
เกียร์สามไม่ได้ครับมีเกียร์สองเอง โอ้ดูว่าคัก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 เครื่องนี้ มาเซเว่นมาพ่อถ่ายทำเองทีนี้
ไปได้ยัง
ไปเลยครับ ไปขอบคุณนะครับขอบคุณคุณลูกนะครับที่มาถ่ายทำให้ครับบ๊ายบายเซเว่นบ๊ายบายหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับด้วยบ๊ายบายด้วยไปตากล้องไปเรียบร้อยนะครับ มามารีวิวกันต่อนะครับ ตากล้องสมัครเล่นครับ โอ้ยนี่แหละครับเขาว่าเครื่องนางฟ้าครับ เครื่องนางฟ้าของแท้ๆครับ เดิมจริงๆนะครับ <laughs> จักสิบ่เดิมสิว่าดูนี้สิบ่รู้จักสิว่าจังไหนล่ะครับ <laughs> พิจารณาซอมเอาเองนะครับ มึงกันนะไฟหนายังติดปะ โอ้ ไฟหน้ายังติดอยู่นะครับ <laughs> แสดงว่าสายบ่ขาดครับนี่ ไฟหน้ายังติดนะครับเห็นบ่ครับแดงหุ่นๆนะครับนั่น ไฟหน้าติดครับแต่หลอดต่อแตกนะครับ กรอบแตก เดี๋ยวซื้อมาหาไส้ใหม่ให้ครับ โอ้ดีใจครับดีใจที่ได้ครอบครองครับ ดีใจที่ได้ครอบครองครับ น้ำมันเครื่องที่ออกออกชุดเดียวพี่น้องเนี่ย เพิ่นขันบ่เนียน เนี่ยเพิ่นหมุนบ่เนียนครับนี่ อ่าออกตรงนี้เด้อนี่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  จุดอื่นไม่มีออกนะครับแสดงว่ารูอากาศอาจจะมี อาจจะตันครับเพราะรถจอดโดนรูอากาศติดตันทีละครับนี่ รูจมูกเอ้า ฝากติดตามกดไลค์นะครับให้ช่องบ่าวจงพาลอยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สะอ่อนแต่ดอกยางเนี่ยนะครับ โอ้ย ไปได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับขั้นนี้ เดี๋ยวทำสีให้ครับเอาสีฟ้ามาพ่นก็งามหรอครับพี่น้อง เอารถมันเข่างามอยู่แล้ว นี่ นี่ละเกินเสียงเบานิ่ม